ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และฟังทั่วโลกผ่านทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต จากนี้ไปเชิญท่านรับฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรม
เจริญพรศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยมาพบพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัย นำหลักธรรมคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้ามาฝากบอกของเรากับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยได้รับการสนับสนุน จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประสิทธิโสภณรองเจ้าคณะจังหวัดตรังเจ้าวัดวัดประสิทธิชัยหรือวัดท่าจีน อาตมาหลวงเกียรติวัดนาโตมิ่งเพื่อพี่น้องมาดำเนินรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยจากกรมประชาจากกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดตรัง หรือว่าตรวตตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่หน้าตุงแจงแล่งเป็นภาษาไทยบ้านเราว่าจะเช้าทุกๆวันเสาร์เวลาที่ห้ากรึงถึงตีออกโดยประมาณทางกรมประชาสัมพันธ์ตรงนี้ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าจะเช้าพบกับบรรยากาศ แต่เย็นช้ำผมได้คนวันนี้ช่วงฤดูคนท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้อง อ่าแล้วก็หน้าผาเกาซ่าอ่าพ่อแม่พี่น้องแต่เล่งบ้านเราก็หน้าผาเกาซ่า หน้าผาเกาซ่าก็เราอุบาสกอุบาสิกาอุบา บ่อยสัตเตเบือเจ้าภาคไหวพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะเป็น อุบาภิสุภิสุณีอุบาสกอุบาสิกาเรามีหน้าที่ที่ต้อง ดูแลกันพ่อแม่พี่น้องทำหน้าที่กันในโต๊ะหลักทำ ความเป็นจริงพ่อแม่พี่น้อง อุบาสกอุบาสิกาก็ไปคนหน้าเก้าพรรษานี่ก็รู้สึกว่าจะมีการไปถวายเทียนพรรษากันตามวัดต่างๆตามอารามต่างๆพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังต่างไล่ก็ทำหน้าที่กันเป็นรถตัวรถบัสรถไรก็แล้วแต่ความเหมาะสมของท่าน พระภิกษุอ่า ก็จะชาริกตำเล่งว่าปูเก้าในเก้าในตั้มก็สามารถที่ว่า หาที่มนเดินหาก้าวว่าวัดประจำอ่าเป็นพี่น้องเพื่อจะจำพรรษาตลอดพรรษานี้ไอ้ต้นไกรมาศหาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟัง ก็ถือว่าทำหน้าที่กันตั้งเพนท่านผู้ฟังมาตั้งไล่ลงเกียรติก็มาเล่งเป็นกล่าวกล่าวว่าการ ทำตรงนี้ก็เล่งเรื่องไรกันพ่อแม่พี่น้อง ก็เล่งเรื่อง มนุษย์ ปึง ปฏิบัติ แรงไงมนุษย์พึงปฏิบัติดังเต้าเนี่ยผมพี่น้อง ว่าไรไม้ก็ไม่พ้นโอวาทเลยผมพี่น้องโอวาทตรงนี้ก็ถือว่าจ่ายกันได้ ไว้ในอ้ามนำออกไว้ดองอ้ามนำเข้า ตรงนี้ก็เราได้ยินจินอู้กันดีว่า ไฟในอ้ามนำออกไฟนอกอ้ามนำเข้าไฟในนี่ก็ไม่ให้นำออกพุทธศาสนาเปรียบเปรยไปว่า ไม่ว่าเรื่องไรก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลายในครัวในเรือนในบ้าน หรือว่าในวงตระกูลญาติพี่น้อง สิ่งที่ว่า เราไม่สมควรนำออกแต่นี่พระพุทธศาสนาเรา พ่อแม่พี่น้องรักคำสอนนั่นยังเลยว่า ไว้ในน้ำนำออกและไงว่า ตาภาษาบ้านเราว่าจิ้มควันให้คนอื่นดุม อ่ากรีดเนื้อให้เปื่อนเล่ที่คำเปรียบเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย อะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นในเรือนในบ้านในครัวในเรือนในหมู่อะไรก็แล้วแต่แต่เป็นครอบครัวของเรา เพราะว่าสถาบันครอบครัวท่านผู้ฟังทั้งหลายบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้เป็นความลับมากมาย แต่บางสิ่งบางอย่างไม่สามารถเตะใต้โทษให้คน กรอบข้างรู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไรก็แล้วแต่เรื่องเล็กเรื่องไรเรื่องอันตรายไม่อันตราย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเราลิขสิทธิ์คนในครัวในเรือน ในตระกูลก็เหมือนกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ทุกเรื่องเพราะว่าความเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งไรที่วัดอดเว้นสิ่งไรที่ควรทำสิ่งไรที่ไม่ควรทำตรงนี้ได้เป็นสิ่งที่เท้าก้าวใช้พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ฟังทั้งหลายลองเกียรติก็เลยหยิบออกหยิบมาเล่งว่ามาคุยกับบอกกับท่านผู้ฟังว่า ไกวไกวในอ้ามน้ำออกนี่ มันเป็นเรื่องที่ว่าคนรู้กันไม่กี่คนแล้วก็ตามว่ามันเป็นความลับไหม ก็มันไม่ได้เป็นความลับท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่โรเพียงจะปอจอจง เหมือนการนายตานก็เบิดเช้าก็เหมือนกันท่านผู้ฟังทั้งหลายการนายตานก็แบ่งออกเป็นสองสิ่ง ให้ตานโดยจำพอจอจงกายสมมติว่าให้เจ้าพอจอจงกายเจ้าพอบุคคล ที่ว่าเราตั้งในจิตในใจแล้วว่าเราต้องให้ทานคนนั้น คนเดินไม่สามารถที่รับได้คนเดินถ้าไม่สามารถที่เอาไป ไปกินไปชั้นได้ เพราะว่าถ้าคนเดียวเขารับโดยสงฆ์ก็จะทานเฉพาะ ทานเฉพาะถ้าก็ให้คนเดินไปชั้นก่อนถ้าไม่ได้รับอนุญาตถือว่าไม่ได้ ถ้าเป็นกฎหมายบ้านเมืองก็ผิดกฎหมายแต่ว่าถ้าเป็นพระสงฆ์องค์สามเณรก็ถือว่าผิดวินัยเพราะก็เป็นท่านเฉพาะเจาะจง แต่ถ้าท่านตัวไปท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ว่าไม่จำเพาะเจาะจง ก็สามารถพอรับแล้วใครก็ได้ฉันได้กินได้ใช้ได้พ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าไม่เป็นเรื่องที่ว่า <coughs> ก็ไม่จำกัดบุคคล ก็สามารถนำไปใช้ได้ แต่ไฟในอ้ามนำออกตรงนี้มันเป็นเรื่องพ่อแม่พี่น้องต่าวกับปัจจุบันนี้ใจภาษาคำว่าลินท่า ถ้าเราเล่งอาสามีภรรยานี่โลกผัวเมียนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเอาไปเล่งไงก็เดินฟัง มันถือว่ามันเป็นไฟรัว แต่ว่าไม่น่ารัวพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มันเป็นไฟที่อันตราย แต่เล่งกันตึงว่าไฟอันตรายก็ถ้ามาเรื่องก้องครอบครัวเรื่องก้องในเรือนในบ้านก้องพ่อพ่อเมียเมียเอาไปเล่งไงชาวบ้านดุมภาษาตายบ้านเราก็บอกว่าจิ้มควันให้คนอื่นดุม มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอ่าพ่อแม่พี่น้อง แต่พระเจ้านั้น <laughs> อาตมาบอกเป็นประจำว่าเก่งมาก ในเรื่องทุกเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายแม้แต่เรื่องเล็กน้อยท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้าเราแลกกันตามภาษาจริงๆแล้วถ้าเราว่าไฟในอ้ามน้ำออก ตรงนี้ท่านผู้ฟัง เน้นว่าเป็นเรื่องที่เตตาเทเทว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นจำนวนชุดให้เป็นเหตุอันท่านผู้ฟังทั้งหลาย มันจะเกิดขึ้นจากจุดเอียดๆไม่ได้เกิดขึ้นจากจุดเต้าๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องใหญ่เรื่องโตท่านผู้ฟังคิดเล่ท่านพ่อแม่พี่น้องว่าจริงที่ลงเกียรติเล่งไหม คือโรครู้สึกมันเป็นจุดที่เล็กๆเอียดเอียดเต่าเท็จนี่เป็นที่เขาเล่งภาษาบ้านเราว่าเรื่องไม่เป็นเรื่อง แต่มันมาเป็นเรื่องจนได้ ไอ้นี่เป็นเรื่องจริงเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย จุดชนวนเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่จุดชนวนในเราก็รู้ตั้งเพแล้วว่ามันเป็นเชื้อเพลิงอันไรแรงไม่ว่าเรื่องไรนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ให้จุดชนวนขึ้นมาเลยนะแล้วมันเป็นเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงอันไรแรงแล้วก็ติดลามความ ไม่มันกว้างไกลไปเสมอท่านผู้ฟังทั้งหลายทำไมตรงนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัว ก็เลยพระเจ้าบอกว่าไฟในอ้ามนำออกไฟนอกอ้ามนำเข้า ตรงนี้เป็นรูปสิทธิกรองช่องผู้รู้เขาแกล้งกันติดปากติดใจท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าไฟในอ้ามนำออกไฟนอกอ้ามนำเข้า ไฟในอ้ามนำออกในไฟนอกอ้ามนำเข้าก็เรื่องราวไรก็ตามท่านผู้พ่อแม่พี่น้อง แต่บ้านเราก็แล้งเป็นประจำว่าเชื่ออู้ไหวอู้ ตาต้องกลางก็จริงนะอย่าไปพึ่งปิดใจนะโดนสรุปตามมาเห็น นะพ่อแม่พี่น้องไฟในอ้ามนำออกและไฟนอกอ้ามนำเข้าเรื่องราวก็ไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นจากข้างนอกกันพ่อแม่พี่น้อง อย่านำลบเรือนอย่าเอาลบบาน ถ้ามันไม่เป็นเรื่องที่ ไม่พึงปรารถนาไม่เป็นประโยชน์หรือว่าทำให้เกิดโทษในครอบครัวเรา อย่าเอาข้าวมาพ่อแม่พี่น้อง ถ้าบ้านเราก็เล่งภาษา <laughs> บ้านเราภาษาไทยแต่ผู้ฟังต่างไล่ฟังเลยบางทีออกรายการมันอาจจะยากตะคิด แต่ก็เรียกต่ำเท่า ต่ำเต้าบ้านเราแต่แรกไม่ออกรายการนี่ก็คือแรงกันแบบบ่ายๆนุกๆแต่บอกรายการนี่ต้องวิเคราะห์วิยามให้กันพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังให้ท่านก็เข้าใจว่าต่ำเต้า ต่ำเต้าเรื่องเพื่อนนั่นคือไฟเนย หากไฟนอกอ้ามนำข้าวท่านผู้ฟังทั้งหลายเอามาตึงเรื่องเรือนเรื่องบ้านเอามาตึงกับเป็นปันนันปันนี้มั่วชาติท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้าการใช้ชีวิตการใช้ชีวิตในการกรองเรือนก็ดีท่านผู้ฟังทั้งหลายพัวพัวเมียเมีย ถ้ามีมือที่สามก้าวมาในครอบครัวอันกระปัง อันตรายมากท่านผู้ฟัง ตรงนี้ก็เอ็นมามากต่อมากแล้ว พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าไฟในอ้ามนำออกไฟนอกอ้ามนำเข้ามาส่องสิ่งนี้ มันสภาพกันเมื่อใดเมื่อเมื่อใดมันพบกันตรงไหน <coughs> แล้วมันจะเป็นเหตุตรงนั้นท่านผู้ฟังทั้งหลายพระเจ้าก็เลย ได้บอกกันพ่อแม่พี่น้องว่า สิ่งไรที่มันเดือดร้อนอยู่ข้างนอกให้มันเผาพล่านอยู่ข้างนอก อย่าให้มันเข้ามาข้างใน สิ่งไหนที่มันเผาพล่านอยู่ข้างในแล้ว <coughs> ที่เราเราอยู่เลยดมเย็นนั่นอย่าให้มันออกไปข้างนอก ยี่เรื่องเสียหายเท่าใดมันไม่ได้เป็นปัจจัยหลักท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ความเสียหายของมนุษย์ก็โรรู้รู้กันอยู่ใช้คำว่าโรรู้เบิ้ลท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่า ก้าวใจในบุคคล ในโลกใบนี้อาจจะรู้กันเองว่าบางเรื่องเราไม่สามารถเล่งกับคนนั้นได้ บางเรื่องเราสามารถที่เล่งกับคนนั้นได้ ตรงนี้เป็นปริศนาธรรมที่ยังยืนท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราตั้งเราตั้งเกเรบางคนบางฐานอ่าเราไม่สามารถที่แล่งเรื่องความลับเปิดเผยเปิดออกกันได้ อ่าแต่บางเรื่องเราเล่งได้หมดใจหมดปรุงหมดเปลือกอ่าสำหรับคนนี้ที่เราไว้เนื้อเชื่อใจ ตรงนี้มันเป็นนิยามความหมายที่เราเห็นกันในโลกใบนี้มากมายท่านผู้ฟังทั้งหลาย ว่าบางทีเล่งให้เชื่อถือได้เล่งลกเล็กลวกเรียกพวกเพียกอ่าลองเกียดคิดไปยาวเลยเรื่องของวันนี้ท่านผู้ฟัง ก็เพราะว่าเรายำคิดยำทำไว้เชื่อเชื่อใจไม่ได้ อ่าพระพุทธเจ้าก็เลยสอนโอวาทว่า ตรงนี้พ่อแม่พี่น้องเพื่อเราได้อยู่เย็นเป็นสุข ได้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วเราไม่เห็นแก่ตัวอยู่อย่าให้คนที่ให้ ที่เคยให้เราพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง ควรให้สิ่งที่เราจะให้ได้ไอ้เรื่องง่ายก็เหมือนกันและสำคัญเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย บางคนบางฐานก็ว่าใจไม่ให้ชาติมั่งชาติต้องการ แต่ว่าบางคนบางฐานไปให้สิ่งที่ว่ามันผิดเตผิดทางอ่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไอ้ข้องไอ้ไรก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลายจำเสือลงเครียด ไอ้สิ่งที่สมควรจะให้ ไอ้สิ่งท่านเตที่สมควรจะยัง แต่ถ้าไอ้ไม่ตกเตท่านผู้ฟังทั้งหลายสิ่งที่เราให้มันไร้ค่าทันที ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไรก็แล้วแต่แต่ว่าสำหรับคนที่เขาต้องการ ถ้าเราให้เรารู้สึกว่ามันมีความภาคภูมิใจท่านผู้ฟัง ภาคภูมิใจตรงนี้เขาดีใจในเมื่อที่เขาได้ให้เขาได้รับ แต่คนให้ก็รู้สึกว่าปราบปลื้มยินดีในสิ่งที่ให้ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเออการให้สมควรที่ให้ ที่โตกเท แต่ถ้าเราให้แล้วไม่ตกตีท่านผู้ฟังก็รู้กันดีแต่ฟังล่วงเกียรติคนเฒ่าคนแก่ไก่ก็แล้วแต่ฟังตรงนี้อธิบายในใจแต่ไม่สามารถใต้ตอดออกมาเป็นภาษาได้โอ้จริงไอ้จริงปิดเตไปถึงก็ตั้งเรารู้สึกว่าเสียใจทันที ไม่ใจมีคุณค่าอะไรไม่ไปถึงก็เฉยเฉยแต่แรงภาษาบ้านเราว่าเอาไปให้ก็แล้วรู้สึกว่าเฉยเฉยเหี่ยวลบกับโล อีไอ้กับหรือชูอ่าตรงนี้ทำให้เราหนักใจ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าการให้ทานก็เหมือนกันท่านผู้ฟังทั้งหลายให้แล้วหนักใจไม่สมควรให้ ถ้าให้แล้วบายใจก็สมควรจะยิบยกง่ายและอนุโมทนาสาธุ เพราะว่าผู้ให้กับผู้รับมันมีข้อแตกต่างกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย ผู้ให้ในต้นหมากก็ให้ความมือ ผู้รับมันต้องให้มือเราเห็นภาพมันเรานึกภาพออกท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าผู้ให้นี่เขา ความมือเลยให้ หยิบยืนอย่าง ดีพ่อแม่พี่น้องผู้รับก็ดีต้องดีอกดีใจในการตอบรับ แต่นี่ถ้าเราให้เฉยเฉย <coughs> ทำเหมือนต้องไม่รู้หล่นแต่เราให้ไปใช้นะท่านผู้ฟังทั้งหลาย สิ่งที่ให้สมควรให้สิ่งที่โยสมควรให้ทุกที การที่เราทำไรก็เหมือนกันความเหมาะสมเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าจะทำไรก็แล้วแต่ปฏิบัติไรก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้าเราทำไม่ทุกเททุกตรง เราก็อยู่ตำใบ พระพุทธศาสนาสอนเรื่องใจพ่อแม่พี่น้องล่วงเกียรติในจอบแรงในเรื่องใจ เพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้แต่สังเกตแลสังเกตเห็นท่านผู้ฟังทั้งหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันมนุษย์โลกนี้ว่า ไม่บายใจ ไม่บายใจเลยท่านเออจำใจไปแล่งเรื่องไรแต่มาวัดในพ่อแม่พี่น้องทิพพวกทิพคนทิพคณะบอกย้ำเดียวว่าข้าวัดสักทีไม่บายใจเลย ไม่มีว่าตรงไหนแต่ว่าข้าวัดแล้วบายใจมากมายไกลกง ตรงนี้เพราะใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกสิ่งทุกอย่างรวมสำเร็จโดยใจ แม้แต่ใจจับทองไม่ได้ แต่ว่าใจมันสั่งมา อ่าพ่อแม่พี่น้อง ใจสั่งให้ตั้งใจสั่งให้รับผิดชอบถ้าคือคนไม่ใจทำไรไม่ได้ ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย บางคนก็บอกว่าหัวใจเต่าไหนบางคนก็หัวใจเต่ากำมัดบางคนหัวใจเต่านั้น นั่นเป็นเพียงแต่นิยามความหมาย แต่ว่าใจของหลักพุทธศาสนาใจได้ความรู้สึกแต่ว่ารู้จักแบ่งปันรู้จักการเสียสละรู้จักการให้ มันโยติใจตั้งเพเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใจตรงนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญบอกว่าถ้าว่าใจมันปิดใจมันบอดใจมันไม่มาท่าน ก็เดินไรก็ทำไรก็มันไม่ประสบความสำเร็จพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าจะทำสิ่งหนึ่งประการใด แต่ว่าทำให้คนในยุคปัจจุบันนี้เกิดความไม่บายใจ เป็นอย่างมาก ก็เพราะว่าเราไม่เข้าใจเรื่องใจพ่อแม่พี่น้องตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เราไม่เข้าใจเรื่องใจก็การแต่ว่าเราไม่เปิดให้มันฟัง ไม่เปิดให้ผ่อนกิเลสเป็นแต่ผู้ฟังทั้งหลาย แล้วเรามาแลใจตัวเอง ว่าเราทำสิ่งนี้มันถูกต้องตามตำนองกรองธรรมไหม มันถูกต้องในสิ่งที่เราเพิ่งปฏิบัติเรียนรู้ไหม เรามันถูกต้องในสิ่งที่เราเกิดกล้านเดินเข้าไปข้าวันข้างหน้าไหม แต่ถ้าว่ามันถูกต้องตามที่เรากำหนดกฎเกณฑ์ตั้งไว้ในใจลึกๆแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราไม่ต้องตกอกตกใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่เราจะบายใจก็เหมือนลงเครียดแรงบอกเป็นประจำพี่น้องเป็นประจำว่าการใช้ชีวิต ท่านผู้ฟังทั้งหลายจำลงเครียดเจือลงเครียด ว่าไม่ต้องคิดให้มาก คิดตะคิดพอหนึ่งเราปฏิเสธเรื่องเครียด สองเราปฏิเสธเรื่องความไม่บายใจ สามเราปฏิเสธเรื่องการรับรู้ แต่เราคิดไม่มากกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย แล้วชีวิตเรามันจะเดินไปกรองหลังเพราะนี่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายพอเราคิดไม่มาก พอเราคิดไม่มากเพราะเราทำสิ่งที่เราคิดไม่มากนั้นเราทำได้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราก็เกิดความบายใจเราเกิดความอิ่มเอิบใจเราเกิดความติดบายอกบายใจอยู่ตรงไหนก็นอนหลับบายใจเพราะเราทำได้ในสิ่งที่เราคิด แต่มันสงกันข้ามกันแล้วเลยท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องถ้าเราคิดมากคือว่าโลกใบนี้เป็นของเราเมื่อโลกใบนี้เราเล่เราแบกไว้ตั้งเพเราก็ไม่บายใจเมื่อแต่ลงเครียดบอกกันเลยเด็กเดียวพ่อแม่พี่น้องทุกคนในยุคปัจจุบันนี้ไม่บายใจ เพราะเราเป็นคนที่คิดมากคิดแล้วทำไม่ได้ไม่ว่าเรื่องใหญ่เรื่องเล็กเรื่องหน้าเต่าใดก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นคำว่ากาดว่างท่านผู้ฟังทั้งหลายเราตั้งไว้ใจ ตรงนี้มันเป็นอนาคต แต่เราว่าขาดว่างว่านายเป็นปันนันนายเป็นปันนีนายต่ำปันนันมันยังมาไม่ถึงเราไปเกลียดในสิ่งนั้นเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย ส่วนมากแต่อาตมาได้เห็น เราคาดหวังไว้กับคนนี้ตั้งความหวังกับคนนี้มาคนนั้นป้าปังเพื่อนเพื่อน จิบอ้ายจิบปุยมัดแต่เล่งภาษาบ้านเราท่านผู้ฟังทั้งหลาย คาดหวังไว้กับโลกับล้านกับคนนั้นเป็นรุยมัดปั๊มให้เราจิบอ้ายลายปุยมัดเล่งจำเพราะว่าไรพ่อแม่พี่น้องเราไปคาดคะเนไว้มากขึ้นในเมื่อเขามีจิตใจอีกดวงหนึ่ง แต่เราไม่สามารถเขาพกมัดเขาได้เราไปยับยั้งความคิดเขาได้แต่ผู้ฟังทั้งหลาย ทำให้เราไม่บายอกบายใจเราเป็นตาเตก้องโพยาตายายเราก้วยใจเรื่องล้านโลกล้านไม่เอาได้ตามไม้ตามมือที่คนโบราณตานเขาเล่งกันไว้ว่า ไม่ได้ตามใจชาติเลยไม่ได้ตามใจที่ว่าตั้งไว้เลยโลกล้านไม่เชื่อฟังตรงนี้ทำให้เราคิดมาก แต่ถ้าเราคิดตะกี้ชีวิตมันเป็นของบุคคลท่านผู้ฟังทั้งหลายของไก่ของมันถ้าคิดดีทำดีก็ยอมไปสู่สถานที่ดี ถ้าคิดดีทำไม่ได้ก็เป็นเรื่องของเป้าหมายที่ไม่ประสบความสำเร็จในโลกใบนี้ก็ยังกะลุยชาติ แต่ว่าคิดดีทำร้ายก็ลุยหมดกันเป็น <laughs> เทตังก็คืออ่าไปหวาไปตามเอตตามปัจจัยของบ้านของเมืองของกฎหมาย แต่เราคิดแยกจะไล่ปนี้พับอาจารย์ผู้ฟังทั้งหลายเชื่อลงเครียดว่าเราไม่ต้องคิดมากชีวิตนี้ ทำไม่ได้ใจให้เป็น แล้วเราเป็นมนุษย์อันสมบูรณ์ผมอาตมาว่าเชื่อปนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระพุทธเจ้าเป็นที่ครอบไว้ ในพุทธศาสนา แบ่งหลักธรรมไว้ชัดหลักธรรมมาเป็นหมวดเป็นหมู่ในพระไตรปิฎก คนที่ว่าก้าวไปหยิบยกมาอ่านแล้วตีความหมายเพื่อจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ผู้ตั้ง หลักธรรมไว้เป็นผู้ประเสริฐ พ่อแม่พี่น้อง คนที่ใช้ธรรมะก็ยอมจะเลิศทางปัญญา เราไม่ต้องไปโน่นนี่นั่นตั้งตรงต้นใจได้เปิดเล่และมันท่านผู้ฟังทั้งหลาย เหมือนก้าววัดก้าวว่าไปวัดไปว่าวันนี้ขึ้นแปดกรรมเดินแพทย์ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เรามีตาเตของอุบาสกอุบาสิกาไม่โรยไปไหนไม่วันนี้ไม่ได้ไปไหว้เทียนไหนยกจันไปวัดเก๋ๆรุ่นเก๋ๆบ้าน เพื่อทำบุญให้ทานไม่ต้องคิดไรมากหน้าปันท่า แต่แรงเป็นภาษาบรรเราว่าหน้าก้าวจ้าอ้วจ้าไม่ใช่อ้วจ้าที่หน้าก้าวซ่า เราทำหน้าเตปาราก้องอุบาสกอุบาสิกาก็ได้สมบูรณ์แบบมาล่วงตาตามว่าก้าวเป็นซากิโร ในพรรษานี้กาจนจนไรมังกาเตียนแล้วไม้เตียนแล้วไม้เล่มสองเล่ม ก็ก็เจริญพรขอบคุณแม่นู่พันพ่อแม่พี่น้องที่ไปถวายเตียนพรรษาที่วัดนาโตมิงสองเล่ม ก็ได้สองเล่มฐานเลยฐานบุคคลทั้งหลาย เพราะว่าได้จำบรรดาเป็นประเพณีได้จุดเทียนตอนอธิษฐานจิตก้าวพรรษาพ่อแม่พี่น้อง ก็ <coughs> ดีมากที่ว่าได้ทำมันนั้นถ้าเราทำกันปันนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทำแล้วบายออกบายใจไม่ต้องคิดมากเมื่อฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิ์ชัยของหลวงเขียดพี่น้อง ไม่ถ้าว่าตีเรียนนอนไม่รับฟังไม่ได้ก็อย่าฟังมันนี่พ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าบายออกบายใจก้นตกก้นเลงอ่าบายออกบายใจฟังรายการนี้เลยรู้สึกว่ามันอิ่มเอิบ อาตมาเล่งก็เป็นคุณ ท่านผู้ฟังก็เป็นใจ ฟังแล้วก็บายอกบายใจนึกถึงไก่ผู้ล่วงลับแล้วอานิสงส์ส่งไปถึงทางผู้ฟังทั้งหลายกระเปรียบเหมือนเราทำบุญในทาน ทำบุญในทานเราอาจจะเสียจับทิ้นอาจจะเสียก้าวเก่งไปจักอิดจักอุย แต่ไปนึกถึงคนที่ล่วงลับไปแล้วเขาได้รับอานิสงส์อย่างเต็มเพียงเต็มร้อยท่านผู้ฟังทั้งหลาย กระทรงพระพุทธเจ้าบอกว่าทำบุญกับสิ่งอื่นสิ่งใดร้อยครั้งพันครั้งยังไม่เต่าทำบุญในพุทธศาสนาเพียงครั้งเดียวท่านผู้ฟังทั้งหลาย พอแรงตรงนี้ก็รู้สึกว่าใจมันดีมือทันทีเลยท่านพ่อแม่พี่น้อง เราไม่ต้องไปควนควายไอ้เอื้อไอ้ไกลไอ้หมากนี่พ่อแม่พี่น้องชีวิตนี้ไม่ต้องคิดมากเชื่อล่วงเครียด คิดแล้วง่ายทำได้บายอกบายใจ อ่าพ่อแม่พี่น้องตามอันพ่อไม่ต้องมากมายพระพุทธเจ้าไม่ได้ว่าผู้มีปัญญาต้องคิดให้ล้นฟ้า ล้นฟ้าไปเฉยท่านผู้ฟังทั้งหลายในเมื่อเราทำไม่ได้ คิดให้เจ็บปวดปวดเตี้ยนเบียนกราวไปทำไรในเมื่อเราทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จเราก็รู้ดี แต่ถ้าว่าคิดแล้วทำได้ก้องเล็กๆน้อยๆมันก็ก่อยเจริญเติบโตไปเองอย่าคิดเรื่องผิดหวัง ให้คิดเรื่องสมหวังท่านผู้ฟังทั้งหลายแล้วชีวิตมันจะยั่งยืนรุ่งเรือง เพราะว่าชีวิตผิดหวังเราคิดเลียน้ำตาประบอดก็ยังไหลท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะเรารู้ว่ามันผิดหวัง แต่ถ้าเราคิดแล้วเรารู้สึกว่ามันอบอุ่นอกใจนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายคิดแล้วไม่ได้ไรก็ได้ตักติดก็เราเปิดความภาคภูมิใจ ก็เหมือนคนไทยที่ก็เล่งว่าถ้าได้สื่อไอ้ไอ้ก้องควักคนไทยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็สิ่งนี้เกิดจากเล็กๆน้อยๆเยียดเยียดเต่าเต็ดนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย อย่าไปกำหนดชีวิตให้มันกว้างไกลถ้าเราไปตึงจันในจุดไหนเลว ให้เราเดินข้ามไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเราก็มีความคิดอีกอย่างหนึ่ง แล้วชีวิตทุกชีวิตรุ่งเรืองทั้งเพศท่านผู้ฟังทั้งหลายเชื่อล่วงเครียดในเรื่องนี้ พอล่วงเครียดเองไม่จะคิดไรมากนี่พ่อแม่พี่น้องคิดแล้วทำได้ คิดแล้วทำจริงคิดแล้วจริงใจคิดแล้วทำไรประสบความสำเร็จทั้งเพศ ท่านผู้ฟังเชื่อเราเด็กตัวหน่อยๆอ่าตัวเยียดเยียดเต่าเต็ดนี่ต้องคิดเรื่องที่ทำได้ ถ้าเราคิดเรื่องใหญ่เราตัวเอียดเราแบกไม่รอดนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ต้องแล่งเรื่องทรัพย์สินสมบัติปัจจทานพ่อแม่พี่น้องให้เราแปลกลางล่างไปกลางหน้าแหล่กลางข้างว่าเราป้ารอดไหม แต่วันก็เกิดความภาคภูมิใจแล้ว สิ่งไรเราแบกแล้วไม่ถุมมันท่านผู้ฟังทั้งหลายมันเป็นความภาคภูมิใจของเรา อีนักอีเบามันอยู่ที่กำลังใจ อีใหญ่เต่าในก็เลยมันอยู่ที่เราทำได้ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงนี้ฝากเป็นข้อคิด เพราะชีวิตเราอย่าไปคิดว่าปโนปนีท่านผู้ฟังทั้งหลายโยวันวันให้บายอกบายใจ โยในวันวันให้มีกำไรกับชีวิต โยในวันวันให้เราคิดเรื่องทุกข์อย่าคิดเรื่องผิดท่านผู้ฟังทั้งหลายแล้วชีวิตมันจะสดใส ชีวิตนี้มันโยไม่ยาวนาน แต่อุดมการณ์เราตั้งไว้เพื่อโลกเพื่อล้านถ้าเราเอ็นเป็นไปได้ วันหนึ่งที่เราแก่จะราเราเท้าขึ้นมาเราอาจทำไม่ได้แต่อุดมการณ์เราสามารถคว้ากับลูกกับหลานได้ พ่อแม่พี่น้องเราใส่ต้องท่องโลกท่องล้านในเรียนถึงเป้าหมาย จุดหมายปลายทางบางทีพ่อแม่เราไม่ได้เรียนสูงได้เรียนสูง แต่ว่าเราอยากให้ลูกหลานของเรามีความคิดความเจริญพ่อแม่พี่น้องตรงนี้มันเป็นอุดมการณ์ อุดมการณ์ที่เราสืบหมายให้ยืนหมายโทให้กันพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งใดก็ตามที่เราคิดแล้วจะปวดปวดหัวคิดแล้วชีวิตเศร้าหมองอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดกับตั้งความคิดนั้นเริ่มต้นชีวิตใหม่ท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ลงเกียรติแรงโอวาทอะไรต้องทำก็พ่อแม่พี่น้องมาเล่นกันเรื่องชีวิตจริงมากกว่า และเวลาก็หมดเวลาแล้วเขาก็อำนวยอวยพรให้ศรัทธาพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญอ่าคิดอะไรก็ให้ได้สมปรารถนา มีอันมีการหน้าเตปารามียศถาบรรดาศักดิ์ในการนั้นให้มีความมั่นคงมั่งคั่งพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดได้แล้วก็ให้ได้สมปรารถนาร่างกายก็สมบูรณ์แบบพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ลงเกียรติแรงเท็จกยกจันไปวัดแล้วพ่อพี่น้องวันนี้เป็นวันพระเขาก็อำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองป้องกันผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมนี่คือคำสัตย์ของพระพุทธเจ้านำไปใช้ในชีวิตประจำวันพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคนทุกท่านกับหลวงเกียรติวัดนาโทมิงก็ขอเจริญพร